ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมีอยู่กับลุงแดงนะคะ แล้วก็สมุนไพรตะวันเดือนนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรทั้งสี่สูตรนะคะ ว่าเจ้าตัวสมุนไพรอัดก้อนเนี่ย มันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง ทั้งสี่สูตรเลยเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาขอสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆ และวิธีการใช้แต่ละตัวแต่ละสูตรกับลุงแดงกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะลุงแดง
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ลูกหมีครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้หมีอยากจะรู้ก่อนเลยเกี่ยวกับพระเอกของเรา
ครับ
อ่า พระเอกของเรานี่คือเจ้าตัวนางแซงใช่ไหมคะ
ครับนางแซง
อ่า นางแซงตัวเนี้ยหมีอยากจะทราบว่าสรรพคุณคุณสมบัติและวิธีการใช้รักษาเกี่ยวกับโรคต่างๆ อย่างเนี้ยค่ะ มันจะใช้อย่างไรบ้าง
ครับ
อยากให้ลุงแดงแนะนำค่ะ
ครับเรื่องสมุนไพรนางแซงเนี่ยนะครับเราก็นำนางแซงซึ่งมีคุณสมบัติของการใช้แบบโบราณนะครับมาพัฒนาการใช้ให้เกิดประโยชน์และใช้ง่ายนะครับก็คือ นำมาพัฒนานะครับโดยส่วนประกอบส่วนผสมของเขาก็จะมีน้ำมันมะพร้าว
อืม
แล้วก็ไขสกัดจากเม็ดปาล์มสำหรับนางแซงนะครับนางแซงก็เป็นสมุนไพรโบราณที่มีการนำมาใช้อย่าง เพื่อช่วยปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามเช่นเป็นการรักษาฝ้ารักษาสิวพวกนี้นะครับแล้วเราก็ได้ทำงานวิจัยสามารถรักษาสิวอักเสบได้เป็นอย่างดีตอนนี้ตัวนางแซงตัวนี้นะครับเป็นสมุนไพรโบราณแล้วเราก็เอามาใช้ในรูปแบบของสมัยปัจจุบันเพื่อให้ทันยุคในการที่ต้องการความรวดเร็วแล้วก็ใช้ง่ายเราจึงนำน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ไขสกัดจากเม็ดปาล์มมาเป็นส่วนผสมในการตั้งต้นเพื่ออัดก้อนมาเป็นสมุนไพรอัดก้อนสูตรนางแซงตัวนี้เพราะนั้นการใช้นี่นะครับเขาก็สามารถที่จะไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับทำให้ฝ้านั้นหลุดลอกไปได้และทำให้สิวนั้นยุบได้ภายในข้ามคืนอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษของนางแซงอยู่แล้วครับ
อืม น่าอัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับเจ้าตัวนางแซงนะคะ คือหมีก็อยากจะบอกว่าได้มีโอกาสได้ใช้ ก็คือได้รู้จักลุงแดงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้ว
ครับ
แล้วก็แอบบอกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆ ก็คือปีเนี้ยหมีก็อายุ สี่สิบ ปีเต็ม แล้วใช้นางแซงมาหนึ่งปีเต็มก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยอยากจะมาแอบบอกเคล็ดลับให้กับผู้ชมด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากจะแอบถามหน่อยสำหรับสาวๆที่มีติ่งเนื้อกระเนื้อเหมือนวัยประมาณ สามสิบ อัพเนาะอาจารย์นะคะ
ครับ
คือมันเริ่มจะมีมันเริ่มจะมีแล้วใช่ใช่ใช่ค่ะ
ปัญหาเป็นโรคปัญหาผิวหนังที่มีความหย่อนคล้อยด้วยนะครับแล้วก็หมองคล้ำ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเกิดจากเซลล์ผิวที่เสื่อมแล้วไม่หลุดสลายไม่หลุดลอกไป
นาง นางแซงนี่คือช่วยได้นะคะ
ช่วยได้ครับแล้วก็จุดเด่นของเขาคือสลายไขมันติ่งเนื้อเนี่ยครับมันเป็นถุงไขมันชนิดหนึ่งที่พออายุมากแล้วมักจะขึ้นตามลำคอตามข้อพับต่างๆหรือเนื้อผิวอ่อนๆนะครับวิธีการเราก็เอานางแซงเนี่ยนะครับไปทำเป็นครีม
อืม
ครีมข้นๆแล้วทาบริเวณที่เป็นเม็ดติ่งเนื้อมันก็จะค่อยๆสลายติ่งเนื้อให้หลุดลอก ไขมันในนั้นมันจะสลายไปแล้วก็ติ่งเนื้อนั้นจะฝ่อแล้วก็หลุดลอกออกไปตอนนี้ในกรณีคนที่เป็นกระผมเรียนอย่างนี้นะครับถ้ากระเนื้อเนี่ยก็จะยุบเล็กน้อยเพื่อดูดีขึ้นแต่กระสี ไม่หายผมเรียนว่าไม่หายนะครับแต่จะปรับให้ดูดีขึ้นเท่านั้นแต่ส่วนที่ยืนยันว่าหลุดลอกได้แน่นอนคือฝ้าครับและก็สิวเนี่ยอักเสบเนี่ยรับรองว่าเห็นผลครับ
อื ม ฝ้าทีนี้ฝ้ามันมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆหลักๆนะคะก็คือ
ครับเป็น ฝ้าเลือดครับ
ฝ้าเลือดกับฝ้าฝ้าแดด
ฝ้าแดดฝ้าลมพวกนี้นะครับฝ้าเลือดก็คือเกิดจากเลือดที่ไหลหมุนเวียนไม่ดีไปค้างอยู่ปลายเส้นเลือดฝอยมักจะขึ้นอยู่ที่แถวโหนกแก้มอันนี้จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ลึกลงไปใต้ชั้นเซลล์ผิวหนังชั้นละชั้นชั้นนอกเนี่ยนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
มันจะเป็นฝ้าที่เป็นเงาดำๆอยู่ลึกใต้ชั้นผิว วิธีการใช้นางแซงเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ต้องให้เขามีการค่อยๆลอกเซลล์ผิวออกทีละชั้นทีละชั้น ที่เฉลี่ยที่เราเก็บข้อมูลมาก็ประมาณหกครั้ง
อืม
ฝ้าเลือดตรงนั้นจะถูกดึงขึ้นมาส่วนฝ้าลมฝ้าแดดฝ้าชั้นนอกฝ้าจากแสง ยู วี ง่ายครับใช้แค่ครั้งสองครั้งก็สามารถที่ทำให้เซลล์เหล่านั้นหลุดลอกออกไปได้ครับ
อืมเจ้าตัวนางแซงนี่คือคุณสมบัตินี่คือมหัศจรรย์เลยนะคะ
ครับ
คืออยากจะทราบว่านางแซงเนี่ยภาษา เออเป็นทางการเขาเรียกว่า
ครับ เป็นพืชล้มลุกเขาเรียกว่าพืชในรอบปีกันแล้วกันฮะเป็นไม้ทรงพุ่ม มีรากเดียวแล้วก็เป็นรากดิ่ง ปีหนึ่งเขาก็จะโทรมตายไปในช่วงหน้าแล้งพอหน้าฝนพอได้ความชุ่มชื้นเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ชื่อเต็มๆเขาคือโลดทนงแดงโลดทนงมีสองสองชนิดคือขาวกับแดงแต่ที่นิยมมาใช้คือโลดทนงแดงซึ่งมีฤทธิ์ทางยามากกว่าโลดทนงขาวครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะคือหมีมีเพื่อนที่เป็นโรค เอส แอล อี ค่ะท่าน